เช้าจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้อีแหล่น้อยเข้ากะกลางวันจ้ะ มายืนรอรถแพแว่อยู่นี่ล่ะจ้า มื้อวานก็ไปตลาดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ไปบ่โดนจ้ะ ง่วงนอนจ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดียามเช้าจ้ะ มื้อนี้สดชื่นจ้ะพี่น้องจ้า มื้อคืนทางบ้านอีแม่ว่าฝนตก แต่ว่าทางนี้บ่ตกจ้า เช้านี้ก็กำลังสิปล่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศหน้าบ้านอีแหล่น้อย มื้อนี้อีแหล่น้อยก็มารอรถ มื้อนี้เข้ากะกลางวันจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะ มื้อวานไปเที่ยวไสกันแน่น้อ มื้อวานอีแหล่น้อยก็ไปจ้ะ ไปตลาดแป๊บเดียวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศหน้าบ้านอีแหล่น้อย ตื่นกันยังจ้า ตื่นกินกาแฟ กินน้ำชา เตรียมโตออกทำงาน ออกไฮ่ ออกนากันยังน้อ มื้อนี้อีแหล่น้อยก็ตื่นแล้ว ตื่นตั้งแต่ตี 4 จ้ะ เฮ็ดกับข้าวนะจ้ะเนาะ ไปเก็บเห็ดมา ก็ได้เห็ด แกงเห็ด ห่อข้าวจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้อีแหล่น้อยห่อข้าวกับแกงเห็ด ไปเก็บเห็ดนะจ้ะเนาะ มื้อวานนี่ นี่จ้ะ บรรยากาศยามเช้า ท่งไฮ่ท่งนาจ้ะพี่น้อง มายืนอยู่หน้าบ้านตาคือเก่า มันก็คือบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เขียวชอุ่ม ท่งไฮ่ท่งนา แต่ว่าอยู่บ้านก็บ่ค่อยมีไฮ่มีนา เพิ่นปลูกยางนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งพู้น ตะเว็นขึ้น กำลังขึ้น กำลังขึ้น เบิ่งจ้ะ เบิ่ง ฝนตกดี น้ำเต็มคูคลองจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ จะสะออนน้ำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาจ้ะ คิดฮอดแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปดำไฮ่ดำนาจ้า นี่ล่ะจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งน้ำในคลองเพิ่น ในสระเพิ่นกะเต็มพี่น้องจ้ะ ฝนตกมาหญ้ากะเขียว นี่จ้ะ หญ้าเพิ่นถืกฝนเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ บรรยากาศยามเช้า เสียงนกก็ฮ้องจิบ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  สดชื่น สายมากะแดดจ่างป่าง ฮ้อนคือเก่าพี่น้อง พี่น้องเห็นอีลุงบ่จ้ะนั่น ฝนตกอยู่ไสบุจ้ะ เห็นลุงกินน้ำกันบ่จ้ะ พู้น โค้งๆ นึกภาพเอาเด้อ อีแหล่น้อยซูมให้แล้ว ลุงกินน้ำยามเช้าสดชื่น ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะจ๊ะเนาะ พู้นนะจ๊ะ หุงอุ้งตุ้งกำลังงามจ้ะพี่น้องจ้ะ รถอีแหล่น้อยมาไปเนาะ เดี๋ยวอีแหล่น้อยไปทำงานก่อนเด้อ รถอีแหล่น้อยมาไปเนาะ แม่นบ่นอคันนี้นอ บ่แม่นซ้ำ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง ยุงกินน้ำงามงามจ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดียามเช้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ มันรุ้งเพิ่นก็บ่ค่อยแจ่มปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะบางๆ จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ยามเช้า บรรยากาศสดชื่น ตื่นขึ้นก่อนก็ได้ก่อน มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ จ้ะ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศสดชื่นเนาะจ้ะเนาะ ตื่นขึ้นมาก็มาสูดอากาศยามเช้าสดชื่นกันจ้า พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า พี่น้องไปไฮ่ไปนา ไปไฮ่ไปภู เพิ่นก็ไปไฮ่ไปนาเนาะจ้ะเนาะ ส่วนเฮาทำงาน เฮาก็ทำงานกันเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า นี่ล่ะจ้ะ อีหล่าน้อยก็ได้เก็บบรรยากาศยามเช้ามาฝากพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนเนาะจ้ะเนาะ รถก็หลายจ้ะพี่น้อง ติดถนนเฮาก็ต้องหลบเอาเนาะจ้ะเนาะ จ้า อีหล่าน้อยไปทำงานกันเด้อจ้ะ รถอีหล่าน้อยมาแล้ว หากชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ ฝากกล้องอีหล่าน้อยนะเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ ไปก่อนจ้า รถอีหล่าน้อยมาแล้วจ้ะ